สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาจ้ามาทำกับข้าวกันนะคะ วันนี้ผัดฉ่าจ้าวันนี้ผัดฉ่ามาดูเครื่องกันเลยนะคะ ตามขั้นตอนเลยจ้า กระเทียมสับจ้ะกระเทียมสับกระเทียม ผัดฉ่านะคะวันนี้นำเสนอผัดฉ่าผัดง่ายๆใส่ใบโหระพา พอดีโหระพามันมีอยู่กำหนึ่งซื้อมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว มันจะเสียก็เลยรีบมาทำกับข้าวกินนะคะ กระเทียมสับก่อนจ้าทุกอย่างหลายอย่างก็เตรียมไว้แล้วนะคะไม่ต้องไปเสียเวลามากมายจ้า หลายอย่างเราก็เตรียมไว้แล้วนะคะจะมาทำให้ดูแค่ เป็นบางอย่างเท่านั้นเอง กระเทียมสับพริกขี้หนูซอยหรือจะตำก็ได้นะคะพริกขี้หนูเราจะหั่นเฉลียงเฉลียงเอา หั่นเฉลียงเฉลียงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่ามีเครื่องอะไรบ้าง เมนูนี้นานแล้วไม่ได้กินนะคะ นึกอยากจะกินจ้า พริกขี้หนูซอย หั่นแฉลบแฉลบ ใส่เยอะหน่อยชอบเผ็ดๆชอบรสเผ็ดนะคะ เราก็จะเตรียมส่วนนี้ไว้ก่อนโอเคนะคะเราจะผัดใส่กุ้งจ้ะ ผัดใส่กุ้งนะคะ ขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้อ่าผักของเราก็มีถั่วฝักยาวมะเขือเปราะแล้วก็มีมะเขือพวงนะคะแช่น้ำเกลือไว้จ้ะแช่น้ำเกลือเสร็จเรียบร้อยหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะผัดใส่กุ้ง <coughs> ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงอ่าใกล้จะถึงตรุษจีนแล้วนะคะก็อ่ากับข้าวราคาแพงมากอันนี้ซื้อมาร้อยกว่าบาทนะคะมีอยู่ไม่กี่ตัวเองนะคะ กุ้งจ้ะราคาแพงมากเลยนะคะอาหารนะคะ กระเทียมสับกับพริก กระชายยังไม่ได้หั่นเลยเดี๋ยวจะมาหั่นกระชายกระชายใบมะกรูดเราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเราเด็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีใบโหระพาแล้วก็จะมีพริกไทยอ่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาหั่นกระชายก่อน เอากรรไกรตัดเลยนะคะหั่นแฉลบแฉลบเอานะคะ ตัดเฉียงๆนะคะกระชาย ตะกี้ลืมหั่นจะตะกี้ลืม เก็บเขียงไปแล้ว ก็มาหั่นก็ใช้กรรไกรตัดเอานะคะ ใส่กระชายเข้าไปด้วย ผัดง่ายๆสูตรง่ายๆนะคะ <coughs> <coughs> ฉุนพริก โอเคทุกอย่างเตรียมพร้อมมาทำกันเลยจ้า เปิดไฟตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพืชพอประมาณ น้ำมันพืชพอประมาณโอเค พริกกระเทียมใส่ลงไปนะคะ พริกกระเทียมใส่ลงไปเลย <coughs> ป้าฉุนพริก ผัดก่อนนะคะ ผัดให้หอมก่อนจ้า ผัดง่ายๆสูตรง่ายๆเลยจ้าไม่มีอะไรมากมายนะคะ โอเค โอเคมาก จากนั้นเราต้องใส่กุ้งลงไปนะคะ กุ้ง ผ่าล้างเรียบร้อยล้างสะอาดแล้วจ้ะ กุ้งมีกี่ตัวเนี่ยสองสี่หกเจ็ดตัว เจ็ดตัวร้อยกว่าบาทแล้วนะคะประมาณร้อยห้าสิบบาทจ้ากุ้งเจ็ดตัวนะคะร้อยห้าสิบบาท ราคาแพงมาก ทีนี้เราก็จะมาใส่ ใส่กระชายกับใบมะกรูดลงไปก่อนนะคะจะได้หอมๆนะคะ กระชายใบมะกรูดใส่ลงไป โอเคแป๊บเดียวก็สุกแล้ว พริกไทย พอประมาณ ใส่ซอสหอยลงไป ซอสหอยหนึ่งช้อน ซอสหอยหนึ่งช้อนประมาณนี้โอเค ใส่น้ำตาลสักสองช้อนชา น้ำตาลสักสองช้อนชานะคะ ช้อนเล็กๆช้อนเล็กนิดเดียวนะคะ ใส่ซีอิ๊วเข้าไป พอประมาณ ใส่รสดีนิดนึง นิดเดียวไม่เยอะ จากนั้นก็ผัดเลยจ้า ใส่ผักลงไป โอเค ผัดสุกแค่ครึ่งเดียวก็พอแล้วนะคะ ครึ่งเดียวผัดให้สุกแค่ครึ่งเดียวก็พอแล้ว สุกมากไม่อร่อยจ้า ใส่น้ำไปนิดหน่อยได้นะคะ น้ำนิดหน่อย ใส่น้ำไปนิดหน่อย โอเค อยากใส่ชูรสก็ใส่ไปได้นะคะ น้ำปลาไม่ต้องใส่เพราะว่าเค็มแล้วจ้ะ ส่วนมากแล้วผัดเนี่ย ส่วนมากทำกับข้าวไม่ค่อยใส่น้ำปลานะ ถ้าเกิดผัดใส่ซีอิ๊วน้ำมันหอยเนี่ย รสชาติมันพอดีแล้ว เราก็ใส่รสดีเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะเค็มแล้วนะคะ เราไม่ต้องไปใส่น้ำปลา ถ้าใครอยากจะใส่ก็ได้นิดหน่อย ใส่เพื่อความหอมนะคะ ใส่ได้จ้ะ ขอชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าหอมหรือเปล่า อร่อยแล้ว ใส่น้ำปลานิดหน่อยก็ได้ มันจะได้หอมๆ ใส่นิดเดียวได้นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ลงไปวนเข้าไปสองรอบพอแล้ว โอเค ผัดให้สุกแค่ครึ่งเดียวพอ จากนั้นเรามาใส่ โหระพากับ พริกไทยอ่อน แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า พริกขี้ฟ้าก็ไม่ต้องใส่เพราะว่าเราใส่พริกขี้หนูมันหั่นแฉลบแฉลบ มันก็จะไม่ต้องใส่พริกขี้ฟ้าลงไปนะคะ ถ้าใครอยากจะกินแบบพริกพริกขี้หนูรสจัดๆหน่อยก็ตำได้นะคะตำเอาไปตำนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า ง่ายๆเมนูง่ายๆเลยนะคะ โอเคใส่จานได้เลยจ้า โอ้โหได้เยอะมากเลย โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า กุ้งผัดฉ่านะคะวันนี้นำเสนอนะคะเมนูง่ายๆจ้าขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ